ดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านสำโรงหมู่ 10นะครับ กับยุทธการนะครับ ฉีดวัคซีนน้องหมาน้องแมวครับ วันนี้ก็เป็นวันที่1 พฤษภาคมครับ เป็นวันหวยออกนะครับ อันนี้ก็ ทีมหน่วยกู้ชีพของอบต.หนองสนิทครับ ก็ ปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้เราก็แยกสายกันนะครับ ก็จะมีหลายสายครับไปฉีดนะครับตัวนี้เชื่องครับ เชื่องเหมือนรู้จักกันมานานครับ
คนหนึ่งกับ
เมื่อกี้ก็เชื่องแบบนี้เลยครับ
ฉีดกันเองเหรอ
หมอคิงครับ โอ้ง่ายครับง่ายง่ายง่ายเชื่องครับ นี่ขโมยขโจรเข้าบ้านไม่ต้องห่วงครับ เชื่องแบบนี้เลย <laughs> นี่คนแปลกหน้านะครับนี่ไม่รู้กันมาก่อนครับนี่ไม่ต้องห่วงครับ และก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดแชร์คนละ1แชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เพจเล็กๆของเราด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้จิตอาสาของเราด้วยนะครับ
หามัวป่อมกัน เอาหามัวป่อมกัน เอายาไปให้มันก่อน เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทีมงานฉีดหมาแมวมาแล้วครับผม มาไหมเอาออกไปล็อกเลยเดี๋ยวเอา
อันนี้ หมาลายแห้งครับจดวัคซีนเบิด
ขึ้นเลยครับ
โอ้เฮือนนี่15โตเนาะ
โอ้
14
พาลูกบาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลายแท้อบตงานนี่
โอ้เอาไว้แลกไก่
เดี๋ยวพี่สายัน ก่อนยาวครับผมนี้กันเนาะเดี๋ยวคอยโทรหาผมครับเดี๋ยวผมไปก่อนเด้อ
ได้เบิดละ
แล้วกันที่พ่อรู้กัน
โอเค
จริงไม่ได้ลูก
โอ้ยอยู่ทั้งสองคน
พอดีได้ผู้น้อมน้อมพอดี
เดี๋ยวตัด
นี่ครับ
ถ่ายคลิปตรงนี้เรียบร้อยได้ไป
อาจารย์ป้อมฉีดจนวัคซีนหมดครับ
มื้อนี้ มื้อนี้หมอปอม ใส่ยาเปลืองเลยมื้อนี้ หลายล่ะ
ดีดดีดดีด มันดีดเนี่ยมันดีด
เห็นแต่ว่ากันบ่ได้ฉีดหมาว่าเอายาใส่กันหน่อยเดียว
มาถือซอยหลายที่บ่เนี่ยเอาบ่พอ
วันนี้หัวหน้าปอนมาคุมงานเองครับวันนี้ ยังถือธงซื่อๆครับ <laughs> คุมงาน
ทำหน้าที่เภสัชครับจ่ายยา
เป็นขั้นตอน การเตรียมวัคซีนครับ เตรียมใส่หลอดไว้เลยครับ เจอแล้วก็
ได้ยาหวานได้ยาหวานหลายเหรอ
ฉีดเลย เตรียมไว้ได้หลายเข็ม
หวานอย่างนี้หวาน
มาจับได้บ่ครับ
นี่ครับมารอต้อนรับเลยครับ มารับวัคซีนเลยครับ มารับวัคซีนเลยครับ รู้ว่ามีวัคซีนมาครับ
โจ้จะกอตาโอ้ยังไปนอนอยู่เสืออยู่
ไป
โอ้ ตอนนี้ออกมาต้อนรับกันเพียบเลยครับตอนนี้
โอ้ยอย่าเพื่อน
โอ้ หมาหมูซะด้วยครับนี่ครับ ไหวไหมจานป้อม
เรียกกันว่า
แหมทำหน้าตาเป็นมิตรมากเลยครับ เจ้าของมาช่วยจับแล้วครับ อาจจะกลัวนิดหน่อยครับ จับปิดตามาไว้เลยยาย จับปิดตามาไว้เลยจับปิดตามาไว้เลย
จะไหลได้บ่นะ
เออ
ได้แล้ว
รุดดิ
เข็มอยู่ในดาบ
ยึดออกมาเลยครับ
เอ็นจะรอดเลยเอ็นจะรอดเลยปอดอะไรกัน
เข็มหลุดครับเข็มหลุด
ได้จักตู้แล้ว
เรียบร้อยหนึ่ง
ยัง อยู่ ก็จะปิดตามัน
เรียบร้อยครับอันนี้ต้องหิ้วลงจากบ้าน <laughs> โอ้บ้านนี้กี่ตัวครับนี่ น่าจะ 3-4 ตัวครับ
ตัวเล็กเนี่ย
รออยู่ครับนู่นฝั่งโน้น เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
มันตื่นดื้อ นี่มันตื่นซื่อหรอ
เป็นเดียวเอง
คุณไปรักทุกคน
เจ็บจิ๊ดจิ๊ดนิดเดียวครับ นี่ครับวิ่งรอบบ้านเลยครับนี่ ปิดตาไว้ยายปิดตาไว้ปิดตาไว้อย่าให้มันเห็น เห็นแล้วมันจะตกใจมันกลัวมันระแวง พยายาม
มันกินไรหรอกนะ
นี่ครับวิ่งจับรอบบ้านกันเลยทีเดียว ปิดตาไว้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  ปิดตาไว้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  เสร็จแล้วโอ้
เล่นมาหลายคน
กลัวขี้แตกขี้แตน
อันนี้ของไฟแล้วพี่
เดี๋ยวไปบ้านข้างๆครับ เสร็จไปแล้วครับ4ตัวบ้านหลังนี้นะครับ มาบ้านหลังนี้กันต่อครับ
เร็ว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 
ปากมันแน่
เอา มาเร็วเร็วเร็ว
มุดใต้เตียงครับตอนนี้
มาหาจ๋าแล้ว มานี่
จ้างมานี่เร็วมามา
ตัวจริงตู้
มาเร็ว จ้าง เอา
แน่ออกมาในย่อม
มาแม่เร็วมาแม่เร็ว
ของตายย่อยแทงเลยแทงตุ้น
แทงได้
หมอบลงเลย
มานี่อย่าดื้อ
เอายักษ์ใหญ่
มาลอยหลังเลยลอยหลังเลย
ยักษ์ใหญ่เลย
ไอ้ยักษ์ใหญ่ก่อน
ตัวดื้อ
เสียงดังเสียงดังนี่
ปิดปากมันแน่นี่
เหยียบคอ
เรียงตามมาตัวที่สองง่ายครับง่ายครับ ง่ายครับ
ชินจังนี่ดาลี่
ดูครับแต่ว่าง่ายครับ
นักคิดแล้วนี่
คิดจริงจังแล้ว
ติ๊งตั้งติ๊งตั้ง
เรียบร้อยเป็นมิตรแล้วครับ
ของนี้ต้องปิดปากดอกบ่เฮาดอก
มาเก็บดอกมาหมด
เรียบร้อยครับ
เย็บเพนมือนี้ต่อ
ตอนนี้ตัวเลย
เจอไปคนละเข็มนอนเงียบเลยครับ ต่างจากสภาพเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงครับ
ไม่ห้าวเลย
หมดห้าวเลยครับ ดูครับเศร้าครับ ดูครับเศร้า
เอาจุตูดคนนั่นแหละ
โดนเจ้าของจับครับมาจับหนูฉีดทำไม นี่ครับเศร้าเลยครับถึงกับเศร้าเลยครับ ดูครับ ไม่เหมือนสภาพก่อนเมื่อกี้เลยครับอันนี้คือหลังฉีดนะครับ สภาพหลังฉีดนะครับกับสภาพก่อนฉีดเมื่อกี้คนละเรื่องครับ มีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยครับ
เป็นระเบียบ
น่าจะฉีดตั้งนานนะนี่ อันนี้หมาผู้ใหญ่ครับ นี่ ว่าไงว่าไง
ฝากถึงเจ้าของหมาด้วย อย่าให้พูดมาก
นี่ครับหมาผู้ใหญ่ครับหมาผู้ใหญ่เห่าเสียงดัง นาน นาน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ชอบเลย
ลากมาลากมา
ลากมา
เก่งนักเหรอฮะ ฮะ
อุ้มคอมันเลย
เรียบร้อยนี่
โอ้หมอนี่สิ่งที่บอก
อันนี้ขนยาวครับ <laughs> คนฉีดไม่รู้ว่าถึงหรือยัง <laughs> กะลำบากนิดนึงครับแต่คุ้นๆครับตัวนี้คุ้น จับไว้รอย่าจับไว้รอจับไว้รอจับไว้รอ เนี่ยร้อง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  โอเคเรียบร้อย
ไป
ไปทางหัวนอน
ไปทางนี้ครับเพื่อนยานงัวตื่นไปนะ
ตื่น ต้องไปลูกค้าต้องลุงเด็กจ้า
มาขุมนี้บ้างครับ ขุมนี้ก็เยอะครับ นี่ออกมาต้อนรับทักทายกันเพียบเลยครับ แสดงความเป็นมิตรด้วยการครางใส่ครับ
บุญไปไหน ใส่แต่ของหมา
รวบตัวนั้นก่อนเลยแม่ รวบตัวนั้นก่อนเลย รวบก่อนเลย
อันนี้มันอะขาว เอ๊ะ ขาวมันจับง่ายที่หรอ
จับง่ายครับ จับง่าย อันนี้เรามาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ หัวหน้าปอน <laughs> เหมือนซอบตจะพามาหลงป่าครับนี่ <laughs> ตอนแรกนี่เดินคอนกรีตครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ากำลังจะหลงป่าครับนี่
เข้าป่าดงดิบ
พร้อมหาเห็ด
เสร็จจากในหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดครับ นี่ครับ น่าจะเยอะอยู่พอสมควรครับ
กี่เมตรเลย กี่เมตรเลย ยัง
ยัง จับเลย จับเลย ตัวนี้ง่ายครับ ตัวนี้เชื่องครับ เสร็จเรียบร้อย ยังไม่รู้สึกตัวครับ
ตามมา ตา นี่ดู
ต่อมาครับ อันนี้หมาหลวงพ่อครับ <laughs> หมาหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ
ตา นี่
จับเล่นตัวนิดนึงครับ
ยังตามเลย ยังเข้าไปหลาย
เอาตัวไหนง่าย ตัวไหนง่ายเอาก่อนครับ นี่มาตัวนี้ก่อนครับ นี่หลวงพ่อจับไว้อยู่นี่ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ปิดตามันไว้เลยครับ ปิดตามันไว้เลย อย่าให้มันเห็น อย่าให้มันเห็น
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวจะตกใจ เรียบร้อยครับ อันนี้หมองัวครับ หมองัว วันนี้มาเป็นหมอหมาครับ
มาคำเดียวเด็ด
อ่ะ มาลูกมา อ่ะ
จับล็อกหัวไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเข้าร้อยทางนี้เอาก็ได้ครับ คิงมาคิง
เอามา
<laughs> ปิดตาไว้เลยครับ ปิดตาไว้เลย อย่าเห็น อย่าเห็น เรียบร้อยครับ
นวล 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 นวล
เดี๋ยวตัวสุดท้ายน้องนวลครับ แล้วครับ มา มา โอ้ มา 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 หมอมา หมอหมาจ่ามาครับ
มันโดนกัด โดนเขากัดมันเจ็บ
โอเค เรียบร้อย หมายเจ็บ
ยองเลยยอง
หมายเจ็บ
พูด พูดที่ยองเกตงเดง
ตัวนี้เพียบเลยครับตัวนี้
มานี่ยัง หยุดดิ หยุด
ทางไหนเลย
ดำ
ต้องให้
น้องไว้
หลวงพ่อช่วยจับครับ
จับ จับ เดี๋ยวมันติดไป
จอย จอย
แม่มันนะ จับ นางไปจับเลยนะ
หมายเจ็บครับ หมายเจ็บ หมายเจ็บครับ
ง่ายอยู่
พูดอีจอยอยู่พูดแม่มันน่ะ
หมายเจ็บครับ หมายเจ็บ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวตัวน้อย
น้อย
น้อยนี่ 3 เดือนนี่ยังครับ
ยัง ยัง ยัง
จึ๊บ หมายเจ็บครับ หมายเจ็บ
อีกอาหารมา
อ้วนมันบอกวันไหนเราอ้วนจับง่ายเยอะ
ตัวที่สอง
โอ้ย
โอ้ย วางมือ
ตัวเล็กครับ
มันไปกวนเขาอีกยัง
นี่ที่อยู่ย่านยังมัน
แล้วก็ตัวสุด
เจ้าใส่เลย
ตัวที่สามครับ
ไอ้ดำ ดำ ไอ้ดำ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ว่าตัวน้อย ตัวใหญ่มาถือดุหลายวันย่าน ให้เขาจับฉีดให้เขาเฮ็ดแห้งเนาะ หมอห้องจน
ครบยังครับ
ชึบ
ครับผม
อีกตัวสุดท้ายครับ ตัวเล็ก
นี่ก็ไม่ได้เลี้ยงได้นี่ ไม่อยู่เอง
สำหรับกิจกรรมฉีดวัคซีนให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ ของทีมงานจิตอาสาหน่วยกู้ชีพนะครับ อบต.หนองสนิทนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ พี่น้องหมู่ 10 นะครับ ก็วันนี้ก็สามารถฉีดได้ประมาณ 130 กว่าโดสนะครับ และพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปต่อกันที่บ้านสำโรงหมู่ 3 นะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ พี่น้องท่านใดที่มีโคกระบือหรือว่าวัวควายครับ ก็อาสาปศุสัตว์นะครับ แต่ละหมู่บ้านของเรานี่ก็จะทำการออกฉีดวัคซีนนะครับ ให้กับวัวควายนะครับ งั้นท่านใดก็ที่มีวัวควายนะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ